สุดอาลัยครับคุณพ่อเศวตศิลป์ หอวัง คุณพ่อของสองพี่น้องคริสและพลอยหอวัง ที่จากไปด้วยภาวะหัวใจล้มเหลว ในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมา ได้มีการสวดพระอภิธรรมศพจนถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ณ วัดมกุฏกษัตริยาราม ราชวรวิหาร ล่าสุดเมื่อวานนี้ครับ บรรยากาศพิธีฌาปนกิจของคุณพ่อเศวตศิลป์เป็นไปอย่างโศกเศร้า โดยเวลาประมาณ สิบสี่ นาฬิกาทางครอบครัวหอวัง และเพื่อนสนิทได้เดินทางมาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย โดยคริสพี่สาวครับเป็นผู้นำอ่านคำอาลัยครับถึงคุณพ่อ โดยมีพลอยน้องสาวยืนเคียงข้างเป็นกำลังใจให้กัน นอกจากนี้ครับยังมีโอ๊ตปราโมทย์และนิวนภัสสรมาร่วมร้องเพลงไว้อาลัยคุณพ่อเศวตศิลป์เป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งระหว่างพิธีฌาปนกิจพลอยจะคอยปลอบใจพี่สาวอยู่ตลอดไม่ห่าง เป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้วรู้สึกถึงความรักความผูกพันของพี่น้องคู่นี้ครับ
นอกจากนี้ครับพลอยยังได้เขียนความในใจขอบคุณทุกคนจากหัวใจครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ส่งกำลังใจมาให้พี่คริสแม่และก็พลอย ไม่รู้ว่าจะบอกอะไรไปมากกว่าขอบคุณจากใจจริงๆ ทั้ง ไลน์ ไอ จี คอมเมนต์ ดี เอ็ม มาจากทุกทางขอบคุณมากๆค่ะ พลอยและเพื่อนๆเนี่ยทำอีบุ๊กนะป้าให้ทุกคนเนี่ยได้อ่านเล่นๆกันพ่อเป็นคนที่สนุกพ่อชอบเสียงเพลง และก็รักสัตว์สุดๆเลยนะครับ มากกว่าลูกอีกลองดูนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่นั่งทำให้หมดเลย
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ